I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all away.
การทำผลิตภัณฑ์กระเป๋าผ้าทอ หรือผ้าตีนจก เริ่มต้นจากกลุ่มสตรีตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง มีความสนใจฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น เพื่อสร้างอาชีพเสริมในช่วงว่างงานจากฤดูทำนา โดยรวมกลุ่มเสนอขอเรียนรู้จากกศน.อำเภอเถิน เกี่ยวกับสินค้าที่กลุ่มสนใจ และสามารถขายได้ง่ายในท้องตลาด คือการฝึกอบรมอาชีพ หลักสูตรการเย็บกระเป๋าผ้าใบเล็ก เช่น กระเป๋าใส่เงิน กระเป๋าใส่เอกสาร เป็นต้น ทางกศน.อำเภอเถิน จัดฝึกอบรมให้ในรูปแบบกลุ่มสนใจ และมีการติดตามกลุ่มอย่างต่อเนื่อง ทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็ง สามารถรวมกลุ่มในการเรียนรู้ จัดตั้งกลุ่มขึ้น คือ กลุ่มกระเป๋าผ้าแฮนด์เมดบ้านอุมลอง กศน.อำเภอเถิน ได้เข้าส่งเสริมต่อยอด ในการจัดอบรมการฝึกอาชีพ การออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย เป็นที่ต้องการของท้องตลาด ทั้งกระเป๋าผ้าใบกลาง กระเป๋าผ้าใบใหญ่เพิ่มมากขึ้น ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน มีการนำผ้าตีนจก และผ้าทอ ที่มีกลุ่มที่ผลิตผ้าในชุมชนของอำเภอเถิน คือ กลุ่มทอผ้าบ้านปางกลุ่มตำบลแม่ปะ กลุ่มทอผ้าบ้านท่าช้างตำบลแม่วะ กลุ่มทอผ้าบ้านดอนชัยตำบลล้อมแรด เป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น และเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มอาชีพในชุมชนด้วยกัน นำมาจัดทำเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋าผ้าแฮนด์เมดที่เพิ่มมูลค่าของสินค้า ให้มีรูปแบบที่สวยงาม เหมาะสำหรับใช้ในการออกงานต่างๆ หรือใช้ในการทำงาน เป็นของฝากของที่ระลึกได้ สมาชิกในกลุ่มมีการบริหารจัดการกลุ่มในการค้าขาย และทำให้คนในครอบครัวสามารถสร้างรายได้เสริม มีจำหน่ายในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ตลอดจนขยายการจำหน่ายไปยังเพจ โอ โอ ซี ซี ตำบลล้อมแรด โอ โอ ซี ซี อำเภอเถิน และ เฟซบุ๊ก ของกศน.ตำบลล้อมแรด เฟซบุ๊ก กระเป๋าของคุณ และ เฟซบุ๊ก กระเป๋าเมืองเถิน
ค่ะชื่อทิติพรวงทานะคะครูกศนตำบลล้อมแรดค่ะ วันนี้จะพาท่านมาพบกับประธานกลุ่ม กระเป๋าผ้าแฮนด์เมดบ้านอุมลองนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดวงกมลนรสนะคะ ประธานกลุ่มกระเป๋าผ้าบ้านอุมลองค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะรบกวนท่านประธานนะคะ แนะนำสินค้าของกลุ่มหน่อยค่ะ ว่าการบริหารจัดการของกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ในการบริหารจัดการกลุ่มใช่ไหมคะ เราก็มีกลุ่มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แบ่งหน้าที่กันค่ะ ฝ่ายการตลาด ฝ่ายวัสดุนะคะ เพื่อที่จะ แต่ส่วนมากแล้ววัสดุของเราก็จะใช้จากผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้านในชุมชนค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็จากตำบลแม่ปะ
แม่ปะค่ะ
ท่าตีนจกนะคะเดี๋ยวนี้สินค้านี่ทันสมัยขึ้นนะคะ เหมาะกับปัจจุบันมากเลยจากที่เคยติดตามมานะคะ แล้วการรายได้ของกลุ่มนี่
คือเราแบ่งกับสมาชิกในกลุ่มนะคะ จากที่หักยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วค่ะ ก็จะเข้าในกลุ่มอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ข้อดีของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะ
อ๋อ ข้อดีนะคะ ก็คือส่วนมากทุกอย่างทุกอย่างนะคะ ที่เราเราทำวัสดุตัวนี้คือกระเป๋าตัวนี้ขึ้นมาก็คือใช้วัสดุผ้าทอจากใน
ในชุมชน
ในในชุมชนของเรานะคะ
อ๋อ
คือตำบลแม่ปะนะคะ แล้วก็ ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือซักง่ายนะคะ ถ้าสมมุติว่ากระเป๋าเราชำรุดสามารถซ่อมแซมได้ใช้ได้เลยค่ะ
ค่ะงั้นเรามาดูสินค้าของกลุ่มก่อนนะคะ